สวัสดีครับผมคุณครูทวี ขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ยประจำทำงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต สี่เก้าห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมมาที่สภ.ร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายร่างกายนะครับซึ่งเด็กมีความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันได้ทำร้ายร่างกายกันได้รับบาดเจ็บด้วย ใช้อาวุธมีดนะครับได้รับบาดเจ็บวันนี้เรามาพูดคุยกัน ทั้งฝ่ายผู้เสียหายผู้ต้องหา มีความเข้าใจตรงกันนะครับได้ ขอโทษขอโพย ผูกข้อต่อแขนประเพณีอีสานให้เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็เยียวยาน้ำใจกันเป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ติดใจเอาความทั้งทางแพ่งและทางอาญา วันนี้ ถ้าท่านพบเห็นคลิปนะครับท่าน สามารถที่จะไปที่ สำนักงานไปที่ สถานีตำรวจ ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เขามีการไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนมีการไกล่เกลี่ยในชั้นสปช.การไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนนั้นทำได้หลายฐานความผิดนะครับเป็นต้นว่าความผิดทางอาญาลหุโทษหกฐานเจ็ดฐานความผิดเป็นต้นว่าทำร้ายร่างกายไม่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ หรือจะเป็นปล่อยปละละเลยสัตว์ทำให้ทรัพย์สินเสียหายประมาณนี้นะครับก็สามารถที่ไปไกล่เกลี่ยซึ่งความผิดเล็กน้อย และความผิด อีกหกฐานความผิดในชั้นพนักงานสอบสวนเป็นต้นว่าชนมุนต่อสู้บาดเจ็บถึงตาย ทำร้ายร่างกายเป็นอันสาหัส ลักทรัพย์รวมทั้งประมาทบาดเจ็บตามมาตราสามร้อยก็ไกล่เกลี่ยได้ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับถ้าท่านมีคดีความอย่างไรหรือต้องข้อหาอะไรก็พบพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะสอบถามว่า สามารถไกล่เกลี่ยในชั้นงานสอบสวนหรือชั้นสกช.ได้หรือไม่เพราะสถานีตำรวจทั่วประเทศมีการไกล่เกลี่ยในชั้นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนด้วยในการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนอกจากจะไกล่เกลี่ยความผิดทางอาญาที่เป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดลหุโทษนั้นยังไกล่เกลี่ยทางแพ่งได้อีกหลายเรื่องราวเป็นว่าการแบ่งปันแนวเขต เป็นต้นว่าการจัดการมรดกหรือความผิดหรือทุนทรัพย์ที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทก็สามารถไกล่เกลี่ยได้นะครับ พี่น้องที่รักเคารพครับท่านได้เห็นได้พบท่านมีปัญหาก็ไปที่ สถานีตำรวจทั่วประเทศหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนทั่วประเทศได้เช่นกันหากท่านยังสงสัยในคลิปนี้อยู่ท่านสามารถติดต่อโดยตรงที่ ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนเพจทวีขาวผ่องเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หกได้ทุกเวลาครับวันนี้ในการไกล่เกลี่ยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกปิยศักดิ์ศรีชมพูร้อยเวรเจ้าของคดีที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้เราทำงานให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและท่านพันตำรวจเอกจักรพันธ์จันหารซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรร่องคำด้วยความเคารพอย่างสูงที่ท่านทั้งสองเอื้ออำนวยความสะดวกให้ผู้ไกล่เกลี่ยได้ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องลดขั้นตอน ทางยุติธรรมเข้าสู่ยุติธรรมรากหญ้าได้ดังอย่างสมบูรณ์ ท่านที่เคารพครับถนนทุกเส้นมีทางตันก็ย่อมมีทางออกเสมอหากพี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะนำความยุติธรรมไปสู่ท่านทุกหย่อมหญ้าครับผมกราบขอบคุณครับ